อะไรนะ เดี๋ยวรอหน่อยก็ได้เดี๋ยวรออธิบดีสบสกับพรนิดหนึ่ง มีม็อบมาเป็นไงบ้าง เขามายื่นหนังสืออะไรบ้าง อ๋อ อ๋อเหรอ ไม่แต่เขามาขอวัคซีนเขามาประเด็นคืออะไรฮะ อ๋อ
เขาเร่งยังไงเร่งสุดแล้วมั้ง
ไม่ได้ก็ดีแล้วไม่ต้องเรา แต่ว่าหลักๆก็มาขอเรียกร้องให้มีวัคซีนคุณภาพใช่ไหมซึ่งครม.ก็มีมติไปเมื่อวานแล้วเรื่องวัคซีนใน mRNA ซึ่งจะได้ประมาณตุลาใช่ไหม
ไม่มันเบา
เร็วสุดนะตุลา แล้วก็โมเดอร์นาก็ เวลาใกล้เคียงกัน เดี๋ยวรอแป๊บเดียว รออธิบดีสปส.กับคร.รองนายกรัฐมนตรีได้ ประชุมอยู่ที่บ้านนะครับเนื่องจากว่ามี อาการไข้นิดหน่อยนะครับก็หยิบยกเรื่องของสถานการณ์ ที่จะแก้ไขปัญหาเรื่อง เตียงนะครับเรื่องผู้ป่วยที่ ยังรอการรักษาในทุกระบบ ที่ประชุมก็ได้พูดคุยกันแล้วก็ มีการ จัดการในแง่ของการ เขาเรียกว่าเป็นหน่วยเฉพาะกิจฉุกเฉิน นะครับคือให้ 1669 ได้ร่วมมือกันกับทางอาสาต่างๆจะดูว่า ในกรณีที่มี เหมือนกับ ผู้ ติดเชื้อที่มีอาการรุนแรงอยู่ที่ไหนอย่างไรเนี่ยรับ ส่งโดยเร็วมาที่ศูนย์นิมิตบุตรนะครับเป็นศูนย์แรกรับรวมทั้งกรณีที่เป็นแบ็คล็อกต่างๆ ที่ยังไม่ได้รับการดูแลอย่างเต็มที่นะครับ ศูนย์นิมิตบุตรก็จะเปิดเต็มที่ในการที่จะรองรับ ไม่ว่าจะเป็นกรณียัง 168 ยังจัดการไม่ได้นะครับหรือว่าไปตรวจที่แลบหรืออะไรก็ตามที่มีปัญหาก่อนหน้านี้นะครับก็เข้ามาในศูนย์นิมิตบุตรรวมทั้งกรณีที่ ฉุกเฉินจริงๆนะครับก็จะนำเข้ามา บุษราคัมก็ต้องเปิดกว้างมากขึ้นในจำนวนที่ พร้อมรับจากนิมิตบุตรเข้ามาเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาในช่วง ระยะเวลาที่เป็นปัญหาอยู่นี้นะครับในขณะเดียวกันเนี่ย ก็ได้มีการดู สถานที่ไว้หลายสถานที่นะครับที่จะทำเป็นศูนย์ ทั้งกรณี คล้ายๆบุษราคัม นะครับหรือรองรับการ ถอยหรือการ ถอนจากบุษราคัมไปในจุดนี้ด้วยซึ่งอันนี้ดูไว้หลายสถานที่นะครับว่าจะเป็นที่ใดที่หนึ่ง จะได้เป็นศูนย์รวมของการจัดการผู้ป่วยในแต่ละประเภท นะครับไม่ว่าจะเป็นสีเขียวเหลืองแดงเป็นการเพิ่มศักยภาพในการรองรับผู้ป่วย ในสถานการณ์ที่มีผู้ติดเชื้อ จำนวนเคสที่ยังมีแนวโน้ม คงที่สูงและสูงขึ้นนะครับ ในกรุงเทพและปริมณฑลเพื่อรองรับสถานการณ์ ในสองส่วนนี้ก็จะได้ช่วย สามารถช่วยผู้ป่วยที่ยัง มีอาการ รุนแรงในแต่ละเคสที่เราได้เห็นในโซเชียลมีเดีย นะครับ1669ก็รับไปที่จะไปดำเนินการ ในการเตรียมความพร้อมอันนี้ ในส่วนถัดไปนะครับก็คือเรื่องของ ไอ้ ที่พูดถึงเนี่ยเป็นการร่วมมือกันระหว่างสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินนะครับกรมควบคุมโรคกรมการแพทย์ เรียกผมขออนุญาตเรียกว่าเป็นเฉพาะกิจฉุกเฉินนะครับ ถัดไปคือเรื่อง Home Isolation เนี่ยนะครับ ก็จะมีการดำเนินการจริงๆ จะมีการดำเนินการตามแนวทางที่ได้กำหนดนะครับประเด็นก็คือ มี กรณีคนผู้ติดเชื้อที่เข้าเงื่อนไข ต่างๆที่ได้ออกแนวทางไปแล้ว รวมทั้งการที่ ให้มีการติดตามอาการที่จะรับกลับ ในโรงพยาบาลที่ต้นสังกัดหมายความว่าโรงพยาบาลที่อยู่ที่ต้องดูแลนะครับแล้วก็ ในส่วนนี้ เงื่อนไขสำคัญก็คือว่าต้องเป็นความสมัครใจของผู้ป่วยเท่านั้นนะครับ คือต้องสมัครใจก่อนแล้วก็มาพิจารณาตามเข้าเงื่อนไข ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างที่บ้านอยู่กับใครอย่างไรนะครับแล้วก็ ต้องมีอุปกรณ์ไปให้เขาได้ติดตามอาการแล้วส่งกลับไปที่โรงพยาบาล อันนี้ก็เป็น ช่องทางเสริมอันหนึ่งในสถานการณ์นี้ ซึ่งอาจจะทำในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับและอาจจะ นำเป็นนำร่องสำหรับกรณีที่จะเกิดไปดำเนินการในที่เขตสุขภาพอื่นที่สามารถใช้ได้ นะครับ ส่วนเรื่องของกรมสุขภาพจิตก็จะมีกระบวนการ นะครับเพื่อที่จะ มารองรับ สถานการณ์ของบุคลากรทางการแพทย์เองที่มีภาวะ หมดกำลังใจนะครับและทำงานหนัก จะมีมาตรการเสริมต่างๆนะครับในส่วนของโครงการ ที่จะให้กำลังใจซึ่งกันและกันซึ่งอันนี้กรมสุขภาพจิตก็จะเดินหน้า นะครับ เพื่อ เขาเรียกว่าเป็นการสร้างขวัญกำลังใจของคนที่ทำงานนะครับรวมทั้ง ทำตรงนี้ได้ประชาชนก็จะได้มีขวัญกำลังใจนะครับที่ดีขึ้นเป็นแนวทางต่างๆนะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ย ติด สอบถามได้จากทางอธิบดีกรม สุขภาพจิตนะครับที่เขาจะออกเป็นตัวแพลตฟอร์มหรือโครงการต่างๆออกมานะครับ ส่วนเรื่องวัคซีนก็มีความชัดเจนไปแล้วนะครับเรื่องของเมื่อวานนี้ที่ครม.มีมติไปนะครับเป็นวัคซีน mRNA ที่ทางกรมควบคุมโรคท่านอธิบดีได้เซ็นสัญญาไปแล้วเมื่อเช้าในเรื่องของการรับบริจาคนะครับส่วนเรื่องของการเซ็นสัญญานี้ต้องไปต่อรองตามข้อแนะนำของ อัยการสูงสุดในการต่อรองในเรื่องของสัญญาต่างๆ ที่จะมีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องวัคซีนต่างๆนะครับก็เป็นการเพิ่มเติมนะครับทางเลือกที่มีคุณภาพ แต่รายละเอียดในแง่ของประสิทธิภาพหรืออะไรต่างๆก็เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ในการเตรียมความพร้อมของโรงพยาบาลเนี่ยทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพก็ได้มาดำเนินการ แผนงานที่จะรองรับว่าจะใช้สถานที่ใด และจะถอน อุปกรณ์ต่างๆจากบุษราคัมเพื่อไปติดตั้งแล้วก็ทีมที่ ไปดำเนินการเพื่อให้มีความพร้อมให้เสร็จได้ภายในสัก1เดือน นะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอก่อนว่าจะเป็นสถานที่ใดอย่างไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องการรองรับสถานการณ์เตียงที่ขณะนี้มีปัญหาอยู่มากนะครับ ครับที่ประชุม ก็มีเรื่องสำคัญสำคัญเท่านี้ครับ ครับเชิญคำถามครับ
อาจารย์คะอย่างที่นิมิบุตรอะค่ะตอนนี้ยังรองรับได้อีกเท่าไหร่แล้วที่รองรับได้จริงๆมันประมาณเท่าไหร่คะก่อนที่จะกระจายไปที่โรงพยาบาลบุษราคัมอะค่ะ
เชิญครับ นิมิตบุตรตอนนี้200นะครับแล้วก็200เตียงนะครับเรา พยายามที่จะไม่ให้ค้างเยอะนะครับเมื่อวานนี้ จากเดิมนี้ที่มีปัญหาอยู่บ้างเพราะว่ามันเต็มนะครับเต็มแล้ววันนี้บุษราคัมก็รับกลับไปจาก200เหลือ101วันนี้พยายามเคลียร์ ให้รับได้มากที่สุด คือพยายามจะไม่ให้แอดมิดอยู่ที่นิมิตบุตรนะครับจะพยายามกระจายไปแต่แน่นอน ในสถานการณ์ที่มันมีผู้ติดเชื้อมากนะครับก็กระจายตัวอยู่ อันนี้เราก็พยายามจะ เข้ามาจัดการเติมในส่วนที่1668 169ยังทำไม่สำเร็จและเป็น backlog กับพูดง่ายๆนะครับก็จะทำให้ดีที่สุดรวมทั้ง Home Isolation ก็จะเป็นส่วนหนึ่งด้วย อันนี้ก็จะลดสถานการณ์ได้
แล้ว ผู้ป่วยที่ยังตกค้างตามบ้านที่เขาอาจจะไม่ได้สมัครใจทำ Home Isolation นะคะแต่ว่ายังรอเตียงแล้วก็รออยู่ที่บ้านเราดูแลเขายังไงอะคะ
ก็ระยะเวลาจะต้องรอคือตัวมันจะมีระยะเวลาที่รอแต่ว่าอย่างก็ตาม168ยังเดินหน้าทำหน้าที่อยู่
มีจำนวนแค่ไหน
ในการที่จะให้เขาตรวจที่ไหนเนี่ย ให้เขาไปที่โรงพยาบาลนั้นนะครับ ถ้าโรงพยาบาลนั้นรับไม่ได้โรงพยาบาลนั้นจะต้อง refer ไปที่ในโรงพยาบาลต่างๆสำหรับผู้ป่วยสีเขียวที่ต้องไปเพิ่ม หรือรวมทั้งโรงพยาบาลในสังกัดกรมการแพทย์เองที่ต้องเปิด hospital เพิ่มนะครับอันนี้ก็ต้องดำเนินการต่อไป ศูนย์เฉพาะกิจอันนี้ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยจะมาช่วย ตรงนี้สมมุติว่าอาจจะเป็นสีเหลืองนะครับที่อาจจะไม่ต้องไปเข้าระบบเลยเอามาเป็นของเราเองในการที่จะนำผู้ป่วยที่มี อาการรุนแรงเนี่ยเข้าไปตามที่จะเตรียมสถานที่สถานพยาบาลรองรับไว้ ทั้งหมดนะฮะอันนี้คือเป็นเรื่องใหม่ที่จะได้ดำเนินการ ของเราเองโดยที่อาจจะไม่ต้องไปรอไปตามระบบนั้นแต่อันนี้ก็อาจจะเอามาเข้าในส่วนที่เราจะเตรียมความพร้อมให้เสร็จได้โดยเร็ว ภายใน3 อาทิตย์ ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ยังเป็นเรื่องคนอยู่นะครับก็พยายามเรื่องคนก็จะเป็นปัญหาแต่ว่าเขต6ก็จะถ้าอยู่ในพื้นที่เขต6เขต6ก็ต้องรับไป เรื่องคนที่จะหมุนเวียนมาช่วยนะครับ
อย่างตอนนี้มีคนที่สมัครใจที่จะดูแลตัวเองที่บ้านเนี่ยผู้ป่วยที่สมัครใจดูแลตัวเองที่บ้านนะคะมีจำนวนแค่ไหนแล้วคนที่ ไม่ได้สมัครใจหรอกค่ะแต่ว่ายังอยู่รอเตียงอยู่ที่บ้านเนี่ยจำนวนมากน้อยแค่ไหนอะคะ
จำนวน เป๊ะเนี่ยไม่ทราบแต่ว่าเยอะ นะครับก็ได้รับรายงานจาก1668นะครับในระบบเนี่ย คือโทรศัพท์เข้ามาหลัก 5-6 พันนะครับเรารับโทรศัพท์ได้ประมาณ 2,000 นะครับ ก็ต้องยอมรับความจริงนะครับและกรณีที่ ไม่ได้เข้าไปในระบบก็คือไปตรวจตามแลบเอกชนที่ได้การรับการรับรองอีกบางส่วนที่ยังโทรมาไม่ได้ คืออีก 3,000 โทรมาแล้วไม่ได้รับการติดต่อเนี่ยก็ส่วนหนึ่งนะครับ แต่นี้ก็จะพยายาม จัดการค่อยๆคือเราไม่ทำไม่ได้แต่เรารู้มันรอนานมากขึ้นนะครับก็ต้องจัดการให้ค่อยๆ ได้รับการดูแลรักษารวมทั้งถ้าเขาสมัครใจอยู่กับบ้านได้ก็จะดำเนินการซึ่งอันนี้กระจายตัวไปยัง โรงพยาบาลในทุกสังกัดอยู่แล้วกทมด้วยนะครับโรงเรียนแพทย์ด้วยนะครับแล้วก็โรงพยาบาลเอกชนด้วย ครับก็จะพยายามทำความเข้าใจเดี๋ยววัน พฤหัสพรุ่งนี้ผมก็มีประชุมอีกนะครับของกล่องรักษาก็จะพยายามขับเคลื่อนตรงนี้ให้ได้มากที่สุดเพื่อลดปัญหาครับ
ท่านคะขอถามสถานการณ์ปัจจุบันนะคะและสืบเนื่องว่าต่อไปเราจะมีการล็อกดาวน์ไหมหลังจากทางสมช.เขาเปิดช่องแล้วว่าเขาจะรอกระทรวงสาธารณสุขเป็นคนเคาะกับเรื่องของกำลังใจกับแพทย์นะคะหรือเราสำรวจหรือว่าอะไรถึงได้พบว่าแพทย์ของเราส่วนใหญ่แล้วแบบหมดกำลังใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ อันนี้เป็นสถานการณ์โดยรวมนะครับแล้วก็ทางกรมสุขภาพจิตเขาก็มี 1323 เฉพาะ บุคลากรทางการแพทย์ที่ได้ให้คำปรึกษาเรื่องนี้โดยเฉพาะ และกรมสุขภาพจิตก็เข้าไปเขาเรียกเป็น วัคซีนใจหรือในเรื่องที่จะไป ลงไปในพื้นที่นะครับในแต่ละพื้นที่ด้วยส่วนของบุคลากรทางการแพทย์เราก็พบ หน้างานนะครับทั้งรองนายกผมไปเยี่ยมท่านทิบดีท่านปลัดไปเยี่ยมก็พบว่า เขาต้อง ทำงานหนักมากนะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องให้ได้คือกำลังใจนะครับแล้วก็แนวทางที่จะสามารถทำให้เขาเห็นได้ว่าการแก้ไขปัญหาหน้างานจะทำให้เขา มีความหวังว่ามันจะคลี่คลายไปในสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะเป็นกำลังใจที่ดีที่สุด
ท่านคะขอสอบ
ดาวค่ะ
ครับ
ล็อกดาวน์ค่ะท่านตกลงว่าเราจะพิจารณาหรือ
อ๋อลืมไปล็อกดาวน์ เป็น ต้องยอมรับนะครับล็อกดาวน์เนี่ย เป็นอำนาจสูงสุด นะครับซึ่งต้องใช้ตามพรบฉุกเฉิน เพราะมันเป็นลิดรอนสิทธิ์เพราะฉะนั้นเนี่ย การล็อกดาวน์เนี่ยเป็นอำนาจของ รัฐนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผอ.สบคนะครับ ส่วนการเปิดช่องหรือไม่เนี่ยนะครับในส่วนของสาธารณสุข เรา รายงานสถานการณ์และความจำเป็นในทุก ครั้งอยู่แล้วในการที่ไปประชุมสบค นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะทำล็อกดาวน์ ต้องขึ้นอยู่กับผู้บริหารสูงสุดที่จะต้องใช้อำนาจ และมันมีผลกระทบในหลายมิติ นะครับในทางการแพทย์ของเราแน่นอนอยู่แล้วครับว่า เราต้องการให้ เรา ผมพูดเสมอนะครับมันมี4ส่วนนะครับ มาตรการความร่วมมือของประชาชนกล่องของการควบคุมโรคและปลายทางคือการรักษา นะครับถ้า3ส่วนแรกทำไม่สำเร็จเนี่ยกล่องรักษายังไงก็ตามก็มีปัญหาอยู่ดีเป็นปลายน้ำ เพราะฉะนั้นเรื่องของการล็อกดาวน์ก็เป็นหน้าที่ของท่านนายกรัฐมนตรีและก็สบคใหญ่ที่ต้องพิจารณาครับ
ท่านคะขอสอบถามเรื่อง จุดตรวจโควิดอะค่ะที่ตอนนี้มีโรงพยาบาลหลายแห่งปิดรับตรวจแล้วก็ประชาชนบางแห่งนะที่ไปจุดจองจุดตรวจเนี่ยก็ต้องรอนานเป็นเดือนอย่างเงี้ยทางสาธารณสุขค่ะจะมีมาตรการเพิ่มจุดตรวจหรือไงให้กับประชาชนที่ยังไม่ได้เข้ารับการตรวจบ้างอะค่ะ
เชิญท่าน
ครับจริงๆในมาตรการนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่จะทำให้ประชาชนมีความมั่นใจว่าเมื่อตรวจแล้วเนี่ยจะได้รับการดูแลต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราเห็นสถานการณ์เช่นนี้ครับ ผมคิดว่า เราเตรียมการหลายเรื่องเรื่องที่หนึ่งก็คือทราบว่าเราก็เพิ่มเรื่อง ทางกทมนะครับได้เพิ่มจุดตรวจนะครับใน 4-5 จุดนะครับ อันที่สองเนี่ย สิ่งที่กังวลแล้วสถานพยาบาลไม่ยอมตรวจก็คือเมื่อตรวจแล้วเนี่ย ไม่สามารถจะมีสถานที่ให้คนไข้ไปแอดมิดนะครับเมื่อ positive ตอนนี้มาตรการที่ทางกระทรวงสาธารณสุขได้เห็นชอบก็คือเรื่องของ Home Isolation คือเมื่อ positive แล้วเนี่ย ก็ให้มีการดูแลนะครับโดยเฉพาะระหว่างที่รอเตียงแอดมิดเนี่ย ทำกระบวนการ Home Isolation มีคนติดตามการดูแลรักษามีถามมีเครื่องออกซิมิเตอร์ไปวัดนะครับแล้วก็มีให้ยานะครับถ้าเมื่อจำเป็น ในกระบวนการนี้เราเชื่อว่าจะทำให้สถานพยาบาลเนี่ยครับ กลับมาในการที่จะตรวจประชาชนมากขึ้นนะครับ รวมทั้งตอนนี้เราก็กำลังมีการพิจารณาเรื่องของ rapid test อะไรต่างๆอยู่นะครับกำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณาที่จะทำให้ประชาชน คลายความ ตื่นตระหนกนะครับนั้นแต่ยังอยู่ในระหว่างการคุย กับทางวิชาการอยู่นะครับครับ
ขอบคุณครับท่านรัฐมนตรีช่วยครับขอนิดเดียวครับอย่างที่เราทราบนะครับว่าตอนนี้สถานการณ์เรายังมีผู้ป่วยที่ ค้างอยู่ที่บ้านกับชุมชนอยู่จำนวนหนึ่งนะครับซึ่งขณะนี้มาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขโดยท่านรัฐมนตรีช่วยได้พูดถึงแล้วเราพยายามจะหาเตียงแล้วก็จุดแรกรับเพื่อให้ผู้ที่ติดค้างอยู่ที่บ้านกับชุมชนเนี่ยได้เข้าถึงบริการได้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นที่มีข่าวว่าอาจจะมีการปกปิดตัวเลขจริงในคงเรียนว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะครับอย่างไรก็ตามครับปัญหาที่ประชาชนอยากเข้าหาการตรวจได้มากขึ้นกับวันนี้กระทรวงสาธารณสุขก็ได้ดำเนินการนะครับก็คือ1เนี่ยจะมีการใช้มาตรการใหม่ๆมาตรวจให้เร็วขึ้นอย่างเช่นการนำ Rapid Test มาใช้เดี๋ยววันนี้ก็จะมีการประชุมอย่างต่อเนื่อง อันที่2ก็คือว่าในการตรวจแล้วเนี่ยถ้าสมมติมีผลบวกก็จะมีที่นิมิบุตรที่เป็นจุดแรกรับนะครับถ้าเกิดมีปัญหาก็ไปตรงนั้นได้รวมทั้งมีการขยายเตียงรองรับทั้งบุษราคำต่างๆนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับที่มี การจัดการเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลผู้ป่วยผู้เสียชีวิตให้มากที่สุด ในระบบก็คือว่าถ้ามีผู้เสียชีวิตนะครับก็จะมีการรายงานมาที่ส่วนกลางซึ่งบางครั้งเขาจะไม่ได้รายงานมาทันทีเขาก็จะมีการสะสมบ้างอะไรบ้างแล้วก็รายงานมาเป็นรอบๆนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยเราก็จะรวบรวมให้ได้ใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุดอีกประการหนึ่งก็คือในกรณีที่มีเสียชีวิตแล้วทางแพทย์นิติเวชสงสัยว่าจะเป็นโควิดหรือเปล่านะครับเราก็ขอความร่วมมือว่าถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยตรวจโควิดด้วยนะครับและถ้ามีโควิด positive ก็ได้เข้าสู่ระบบรายงานของเราต่อไปก็ขออนุญาตนำเรียนเพิ่มเติมครับขอบพระคุณครับ
เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับวันนี้ก็ได้มีการเสนอในส่วนที่จะหา โรงพยาบาลสนามเพิ่มเติมนะครับ ถึง3จุดนะครับ เป็นของภาคเอกชนที่อนุญาตให้ใช้สถานที่นะครับ2จุดอยู่ทางฝั่งตะวันออกนะครับแถวบางนาแล้วก็ อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นส่วนของราชการนะครับที่จะทำเป็นโรงพยาบาล เป็นโรงพยาบาลสนามที่ระดับสูงแบบเดียวกับบุษราคัมนะครับซึ่งจะมีขนาดประมาณ 5,000 เตียง แล้วก็ของภาคเอกชนเนี่ยก็ สามารถจะมีได้ถึงประมาณ อีก2ไซส์เนี่ยไซส์ 1,000 เตียงและอีกไซส์หนึ่งประมาณ500 เตียงนะครับงั้นอันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งที่จะพยายามเพิ่ม เตียงในการที่จะให้กับภาคประชาชนในขณะนี้นะครับครับ
ขอบคุณครับ มีอะไรไหมครับ
ขออีกคำถามหนึ่งค่ะท่าน
อาจารย์ค่ะแล้วโรงพยาบาลสนามของเอกชน2จุดนี่เป็นระดับไหนอะคะอาจารย์
เบื้องต้นก็จะเป็นเขียว1แห่งและอีกแห่งหนึ่งจะเป็นเหลืองนะครับครับ ส่วนที่ อีกที่หนึ่งที่จะทำเป็นโรงพยาบาลสนามระดับสูงนะครับตรงนี้ก็ จะเป็นรูปแบบเดียวกับบุษราคัมนะครับแล้วก็จะเพิ่ม ICU เข้าไปนะครับตอนนี้ ทางท่านรองนายกท่านรัฐมนตรีช่วยก็มอบให้ทางกรมสนับสนุนไปดำเนินการออกแบบแล้วนะครับครับ
เป็นแผนออกแบบเดี๋ยวดูสถานที่อีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นสถานที่ไหนนะครับ
ของเอกชนนี่ก็คือบางนาทั้งสองแห่งเลยใช่ไหมคะ
WHA ใช่ไหม ก็เรียกอะไรนะ
อันนั้นเป็น ก็ ครับผมว่า เป็นของภาคเอกชนที่เขายินดีจะให้ใช้สถานที่นะครับเดี๋ยวขอให้ confirm เรียบร้อยทั้งหมด 100% แต่ตอนนี้เราเตรียมไป ออกแบบสถานที่จัดทางเรียบร้อยแล้วครับท่านครับครับ
ครับผม
ท่านรัฐมนตรีคะขอถามนิดนึงค่ะพอดีในส่วนมีคนตั้งคำถามว่าเราสั่งซีโนแวคมาเพิ่ม 10 ล้านโดสอะค่ะ หลังจากที่เมื่อวานมีข้อมูลออกมาแล้วว่าประสิทธิภาพมันอาจจะไม่ได้เทียบเท่า mRNA ก็เลยมีคนตั้งคำถามว่าเราทำไมเรายังถึงต้องสั่งมาค่ะ
เชิญครับ
ประเด็นนี้ได้มีการพูดคุยในที่ประชุมนะครับผมพูดถึงการใช้วัคซีนเนี่ยเราต้องมอง2ส่วน อันที่1คือประสิทธิภาพ อันที่2คือเรื่องความปลอดภัยนะครับ ขณะนี้ประเทศไทยเรา มีแผนการสั่งซื้อวัคซีนอย่างที่เราทราบนะครับ ซิโนแวค แอสตราเซเนกา แล้วก็รวมถึงไฟเซอร์ที่เมื่อวานทางคณะรัฐมนตรีได้กรุณาอนุมัติให้กรมควบคุมโรคเป็นผู้ลงนามในสัญญาในฐานะรัฐบาลไทยในการสั่งซื้อไฟเซอร์ 20 ล้านโดสนะครับ วันนี้มีการทบทวนข้อมูล ผมคงเรียนว่าประสิทธิภาพจริงๆในเรื่องของวัคซีนเนี่ยที่เห็นในข่าวนะครับมันวัดได้อยู่3อย่าง อย่างที่1ก็คือฉีดวัคซีนแล้วเจาะเลือดดูว่าภูมิคุ้มกันขึ้นเป็นตัวเลขเท่าไหร่ อันนั้นคือผลในแลบ อันที่2ก็คือที่เราชอบใช้ก็คือการทดสอบในเฟส3ก็คือการทดสอบในมนุษย์จำนวนมากนะครับ ซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เราชอบใช้อ้างอิง แต่พอความเป็นจริงปุ๊บเวลาเราฉีดวัคซีนในแต่ละประเทศเนี่ยเขาจะมีการทดสอบวัดประสิทธิภาพ ของการใช้จริง ซึ่งถ้าตามศัพท์ก็เรียกว่า real world ก็คือของจริงใช้แล้วมันป้องกันโรคได้อย่างไรนะครับในวัคซีนทั้ง3ตัวไฟเซอร์แอสตราเซเนกาและก็ซีโนแวคที่ประเทศไทยเรามีแผนที่จะเอามาใช้แล้วก็มาใช้แล้วนะครับ ก็พบว่าประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อเนี่ยทั้ง3ตัวไม่มีตัวใดป้องกันได้ 100% อย่างที่เราทราบอยู่ แต่ยังมีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคได้อยู่นะครับ อย่างเช่นบางอย่างบางตัวก็ได้ประมาณ 80% บางตัวก็ได้ 90% บางตัวก็ได้ 60% ทั้งนี้ขึ้นกับสถานการณ์ แต่ยืนยันว่าทุกตัวที่เราเอามาใช้เนี่ยมีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคได้นะครับ ส่วนใหญ่จะชอบไปเขียนว่าไม่มีประสิทธิภาพจริงๆไม่ใช่นะครับ ถ้าเทียบกับไม่ฉีดวัคซีนเลยมันสามารถลดการติดเชื้อได้นะครับ ซึ่งได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลกและสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.แต่สิ่งที่เหมือนกันใน3วัคซีนที่พูดถึงก็คือมันสามารถลดการป่วยหนัก ลดการนอนโรงพยาบาล ลด ICU ซึ่งเราขาดแคลนเตียงอยู่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเห็นตรงกันทุกรายงานทุกข้อมูลทั้งภาคสนามภาคจริงเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็ได้ในการป้องกันการเสียชีวิตการป่วยหนักได้เกิน 90% เกือบทุกตัวนี่ยืนยันนะครับว่าวัคซีนที่ประเทศไทยเอามาใช้เนี่ยมีประสิทธิภาพ ประการต่อไปก็คือเรื่องความปลอดภัย ถ้าจำกันได้นะครับ แรกๆเราก็กังวลเรื่องแอสตราเซเนกาว่าจะเกิดลิ่มเลือดอุดตันหรือเปล่านะครับ ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขและก็ผู้เชี่ยวชาญประเทศไทยก็ได้พยายามอธิบายหลายครั้งว่าไอ้ลิ่มเลือดอุดตันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นใน ฝรั่งผิวขาวซึ่งประเทศเอเชียจะเกิดน้อยหลังจากที่เราฉีดแอสตราเซเนกาไป4ล้านโดสแต่สังเกตดูนะครับแทบไม่มีข่าวเกิดลิ่มเลือดเกิดขึ้นในคนไทยเลยอันนี้เป็นตัวยืนยันว่ามีประสิทธิภาพแต่อย่างไรก็ตามครับการเกิดลิ่มเลือดนี่เรายังติดตามข้อมูลอยู่นะครับเพราะฉะนั้นยืนยันว่าวัคซีนที่ประเทศไทยเอามาใช้เนี่ยมีความปลอดภัย อันที่2ซิโนแวคถ้าเปรียบเทียบวัคซีนทุกตัวทุกชนิดซิโนแวคเนี่ยเป็นตัวที่ใช้เทคโนโลยีเก่า แล้วก็เห็นตรงกันนะครับว่าผลข้างเคียงน้อยมากเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องความปลอดภัยเนี่ยซิโนแวคที่เป็นเทคโนโลยีใช้เชื้อตายเนี่ยมีความปลอดภัยถ้าเทียบกับตัวอื่นเนี่ยผมถือว่าสูงที่สุดอย่างนี้เป็นต้น ส่วนตัวที่3ก็คือไฟเซอร์ที่เราเอามาใช้ก็ถ้าหลายท่านติดตามข่าวก็คงมีข้อกังวลเล็กๆนะครับเพิ่งทางสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะศูนย์ป้องกันควบคุมโรคเพิ่งรายงานมาว่าพบอุบัติการณ์การเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบในคนหนุ่มอายุน้อยวัยรุ่นเพิ่มขึ้นนะครับและคิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับวัคซีนแต่ก็ตามครับทั้ง3ตัวเมื่อเทียบประสิทธิภาพอาการข้างเคียงแล้วก็ความปลอดภัยกับประโยชน์กับโทษที่จะใช้ก็ยังพบว่าการฉีดวัคซีนยังมีประโยชน์อย่างมากอยู่นะครับสำหรับประเทศไทยวันนี้เราฉีดวัคซีนไปแล้วทั้งหมด11ล้านโดสนะครับวันนี้ทางที่ประชุมนะครับซึ่งมีท่านรัฐมนตรีช่วยสาธิตเป็นประธานเนี่ยก็เห็นตรงกันนะครับว่าเรายังจำเป็นจะต้องเร่งการฉีดวัคซีนเพื่อลดการป่วยแล้วก็การเสียชีวิตในพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับโดยเฉพาะแถบกรุงเทพปริมณฑลก็ทางกรมควบคุมโรคก็คงรับนโยบายของท่านรัฐมนตรีช่วยไปดำเนินงานต่อไปก็ขออนุญาตนำเรียนครับ
แล้วก็เร่งฉีด2กลุ่มในกรุงเทพ ให้ตัวเลขมากขึ้นให้เสร็จภายในเดือนนี้นะครับตอนนี้ตัวเลขยังดูน้อยไป ก็ทางคร.จะประสานกับกทมให้ฉีด2กลุ่มนี้ให้เสร็จโดยเร็วนะครับ
ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะ กรณีที่วันนี้โซเชียลมีเดียค่ะ
อีกคำถามเดียวนะครับเชิญครับ
วันนี้โซเชียลมีเดียเนี่ยติดแฮชแท็กเรื่องของทวงคืนค่าโมเดอร์นาคืออยากให้โมเดอร์นาเป็นวัคซีนหลักอะค่ะ อยากให้สร้างความเข้าใจตรงนี้อีกนิดนึงว่าทำไมถึงยังไม่สามารถทำตรงนี้ให้ได้อะค่ะ เพราะว่าตอนนี้แฮชแท็กก็ติดเทรนด์อันดับหนึ่งอะค่ะ
เชิญครับ
ก็จริงๆในวัคซีน mRNA 2 ตัวหลักก็คือไฟเซอร์กับโมเดอร์นานะครับอย่างที่นำเรียนนะครับ ไฟเซอร์เนี่ยทางครม.ได้ อนุมัติให้กรมควบคุมโรคลงนามในสัญญาซื้อ 20 ล้านโดสนะครับผมเข้าใจว่าที่ทางองค์การจะซื้อให้กับเอกชนเพียงแค่ 5 ล้านโดสนะครับเพราะฉะนั้นของกระทรวงสาธารณสุขโดยรัฐบาลเนี่ยจัดซื้อ 20 ล้านโดสแล้วก็มอบกระทรวงสาธารณสุขกรมควบคุมโรคลงนามในสัญญา 2 ฉบับ ฉบับแรกเป็นการลงนามในสัญญาถึงหน่วยงานที่เรียกว่า Department of Health and Human Service ของประเทศสหรัฐอเมริกาในการรับบริจาควัคซีนไฟเซอร์ 1.5 ล้านโดสซึ่งผมลงนามไปเมื่อเช้านี้นะครับเดี๋ยวคงเข้าสู่กระบวนการขั้นตอนต่อไปและวัคซีนก็จะเข้าสู่ประเทศไทยภายในเดือนนี้ส่วนวัคซีนไฟเซอร์ 20 ล้านโดสนะครับ ที่ประชุมครม.ก็มีมติว่าให้รับคำแนะนำของอัยการสูงสุดนะครับไปเจรจากับ บริษัทไฟเซอร์นะครับเพื่อที่ดูว่าสัญญาตรงไหนที่จะปรับเปลี่ยนได้มั่งนะครับซึ่งทางกรมก็มี การนัดหมายกับไฟเซอร์ในวันนี้พรุ่งนี้นะครับแล้วก็คงจะลงนามในสัญญาภายในสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นไปตามกรอบเป้าหมายที่ทางครม.ให้คำแนะนำมาครับผมขอบคุณครับ ได้ครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า ตัว mRNA วัคซีนเนี่ยมีทั้งไฟเซอร์กับโมเดอร์นานะครับเพราะฉะนั้นทั้งสองตัวถ้าพูดถึงประสิทธิภาพผลข้างเคียงอะไรเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่รัฐบาลเลือกไฟเซอร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นวัคซีนหลักที่ใช้นะครับส่วนโมเดอร์นาเนี่ยถูกกำหนดให้เป็นวัคซีนทางเลือกซึ่งภาคเอกชนก็สามารถจัดมาหาเสริมเพิ่มเติมเพื่อให้บริการพี่น้องประชาชนได้ครับก็ขออนุญาตเพิ่มเติม